โอ้โหไม่โดนครับผู้ชม ช่อน คือมันมาแบบนี้แหละนะครับมันจะว่ายขึ้นมาแบบนี้แหละ แล้วก็จะเข้าไอ้ ตรงไอ้ผักตบแล้วไงครับผมก็เลยยกซัดเลย ไม่โดน โอ้ไม่โดนอีกแล้วครับ ยัง สวัสดีครับ FC ทุกท่านแล้วก็ผู้ชมที่ผ่านทางเข้ามารับชมในช่องมั่วสั่ว Channel ครับตอนนี้ผมก็ จะพาท่านผู้ชมมายิงปลาณหมายอ่างเก็บน้ำห้วยหลวงกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ หลังจาก ไม่ได้มาเยือน หลายวันเลยนะครับน่าจะ ร่วมเดือนได้นะครับวันนี้ก็กลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่า <laughs> จะมีตัวปลาให้ยิงหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่เห็นตัวปลาเลยนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไปครับรับชมกัน โดนแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ยหลุด หลุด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  ดูครับ น้ำยังขุ่นอยู่เลยเนี่ย โอ้ ไม่โดนครับท่านผู้ชมมันอยู่ลึกเกินครับ โอ้เสียดายเสียดายเสียดายปลานิล มันอยู่ลึกเกินครับลึกเป็นเมตรอะ แต่ระยะมันก็ใกล้อยู่แหละมันก็ไม่ได้ ไกลหรอก โอ้ เสียดายเสียดายเสียดาย ฝนมาอีกแล้วครับ ไปลงลงลง โน่นครับมาเต็มแล้วฝน เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันใหม่ ฝนตกหนักเลยครับ ตอนนี้ก็ <laughs> ต้องหนี หลบฝนมาอยู่ที่กระท่อมมันนะครับกระท่อมท้ายอ่างนี่แหละ น่าจะเป็นกระท่อมเก่าที่เขาเคย ปลูกสร้างเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มชำรุดแล้วล่ะ นี่ครับดู ยังดีครับที่ยังพอมี ให้หลบแดดหลบฝนได้นะ ดูครับรั่วไปหมด <laughs> น่าจะเป็นกระท่อมที่เขา ก่อนๆเขาน่าจะเอาไว้เลี้ยงวัวหรือไม่ก็ น่าจะทำนาแถวนี้แหละนะครับน่าจะเป็นนานะแถวนี้นะ ตอนนี้ก็คือทำนาไม่ได้แล้วนะครับฝน ตกแล้วก็ อ่างเก็บน้ำเนี่ยน้ำมันเพิ่มระดับนะครับ โน่นครับไกลๆโน่นเลยก็จะมี ชาวประมงนะครับ อยู่สองท่านโน่นแหละ โน่นครับ สองท่าน ก็ลุยฝนกันไป ช่วงนี้ก็อาจจะ ลงคลิปช้านิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นฤดูฝนนะมรสุมเข้านะครับ ก็ทำให้ทำคลิปทำอะไรก็ลำบาก มากขึ้นนะครับก็ออกหมายก็ลำบากฝนก็ตกตลอดนะครับทั้งวัน แถว สกลอุดรก็น้ำท่วมไปแล้วนะครับทางภาคเหนือก็เริ่มตกหนักแล้ว เห็นว่าพยากรณ์ว่าวันที่17ถึง21นะ ไม่รู้ว่าจะ ตกไปถึงกี่วัน ก็อาจจะมาช้าหรือว่าอาจจะ ทิ้งช่วงไปนะครับ ระยะหนึ่งของคลิป ยังไงก็ต้องขออภัย ท่านผู้ชมทุกท่านด้วย โอ้ใหญ่ใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ใหญ่ใหญ่ โอ้ยปลานิล โอ้ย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  เย็นลูกเย็นลูก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหดู ปลานิล ไซส์ใหญ่เห็น แต่เสียดายคือ ไม่ได้ถ่ายตอน ยิงอะนะ เนื่องจาก มันมาไวครับมาไวก็เลยไม่ได้ตั้งกล้อง ก็เลยยกซัด มาดูอีกทีนึงก็ โดนเรียบร้อยละ ใส่กระสอบไว้ ไปลงไป นี่ท่านผู้ชมดู อย่างบิ๊ก ลุดเถียกับลัง โอ้อยู่ โอ้เกือบหลุด นะครับ หมดละ ไอช็อต ฝนตกอีกแล้วครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวจะถือโอกาส กลับบ้านเลยนะครับ วันนี้ก็ ปลาก็อยู่ในนี้ละ นี่ เดี๋ยวจะไปสรุป ที่บ้านนะครับ เนื่องจากฝนมันตกนะ ถึงบ้านแล้ว หนีฝนแทบตายครับ นี่แหละนะครับปลา ที่ได้อยู่ในกระสอบนี้ละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าได้กี่ตัวนะ โอ้ ดู ไม่ธรรมดาครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ โอ้ เห็นแล้วครับ แล้วก็ ไอ้ช่อนสองตัว ตายตัวหนึ่ง เป็นตัวหนึ่ง ตัวกลางนี่ตายละ เดี๋ยวเรามาชั่ง น้ำหนักดูครับว่า แต่ละตัวมีน้ำหนักเท่าไหร่นะ 0-0 ครับ เริ่มจากไอ้นิน size big ก่อน นี่เลยครับ โล7โล8ใหญ่มาก อีกตัวหนึ่ง ตัวกลางตัวที่ตายนี่แหละ โลกับอีกขีดหนึ่ง เกือบ2ขีด ตัวเป็นดิ ตัวเป็นผมว่าน่าจะใหญ่กว่านะ รู้สึกว่ามันจะอ้วนนิดนึง โอ้พอๆกันด้วย นี่ โลกับขีดหนึ่ง โอเคครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จบแล้วชอบถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องมั่วสั่ว Channel แล้วเรากลับมาเจอกันคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นหมายที่ไหนแล้วก็เกี่ยวกับคลิปอะไร วันนี้ทางผมเองก็ต้องจากลาไปก่อนครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สุดยอดครับ ถือว่าหมาน